เทคนิคการทำข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง ใครยังไม่รู้ ใครยังทำไม่เป็นมาดูคลิปนี้ครับ อย่างแรกเลยครับ ความว่าทรงเครื่องเนี่ยคือมีเครื่องอะไรก็ใส่เลยครับ ตั้งแต่หอมแดงหอมใหญ่พริกชี้ฟ้าชะอมใบโหระพาไส้กรอกหมูสับแหนม หรือจะเป็นกุนเชียงนี่ก็ซื้อใส่ได้หมดครับ มาครับเดี๋ยวจะสอนครับวิธีการพลิกไข่นะฮะดูจับตาดูครับแรกๆก็แซะก่อนครับแซะแล้วพลิกพึบโอ้โหเป็นไงฮะอย่างนี้เขาเรียกเต็ม10นะฮะต้องติดแบบขอบขอบกระทะด้วยนะฮะเป็นการสร้าง texture ให้กับไข่นะฮะจะได้มีความกรอบฟูฮะมือใหม่อาจจะตกใจนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเจียวไข่แล้วก็มาเติมมาเป็นกาวอะไรไม่นั้นไม่ใช่ครับคนละเมนูเอาจริงๆเมนูนี้หลากหลายนะฮะใครมีกุ้งมีหมึกมีปูนี่คือใส่ได้หมดเลยฮะใครแวะผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนด้วยนะครับตลาดบึงบัวคลอง4นะฮะและจังหวะนี้จับตาดูให้ดีครับพรึบโอ้โหเป็นไงฮะการกลับไข่นะฮะต้องกลับแบบนี้เท่านั้นนะฮะไก่จะแบบว่าสวยนะฮะแล้วก็ดูน่ากิน